สวัสดีครับ พอดีว่าวันนี้ตัว ที่ทำความสะอาดซอกฟันตัวนี้ครับที่เป็นสเปรย์น้ำมันฉีดน้ำไม่ออก ก็ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ชาร์จไฟเข้าแบตใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้แต่ฉีดน้ำไม่ออกเดี๋ยวผมจะลองแกะมาซ่อมดูนะครับก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่มีเจ้าตัวนี้อยู่แล้วก็เกิดปัญหาเดียวกันนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันต้องแกะยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเนี่ยมันมีน้ำอยู่นะครับผมใส่น้ำไปครึ่งหนึ่ง ก็ ฉีดไม่ออกครับ ไม่ออกครับ มันไม่น้ำไม่ขึ้นมานะครับ ก็เช็ค ผมเช็คตัวนี้ก่อน ว่ามันตันหรือเปล่า ลมออกมาได้ครับ มาดูกันเดี๋ยวก่อนอื่นเทน้ำออกก่อน โอเค วิธีแกะเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเราหาไขควงแบนๆอย่างนี้มานะครับ ตัวนี้มันงัดขึ้นได้มันเป็นฝาพลาสติกที่ปิด ล็อกลงไปเฉยๆเวลางัด ให้ดูตรงร่องงัดตรงนี้นะครับ เอาละ เอาใหม่ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เก็บอุปกรณ์ของเราไว้ก่อน ใส่ หาภาชนะมาใส่ไว้ คราวนี้เดี๋ยวเราก็ไข น็อตออกนะครับ จะได้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างในกัน ส่วนใหญ่จะยี่ห้อไหนมันก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันในการดีไซน์มา ตัวนี้ใช้ไขควงสี่แฉกตัวเล็ก 1 2 3 4 5 ตัวนะครับไขมา นะครับ ก็ ไขออกมาเสร็จแล้วนะครับทั้ง5ตัว ก็ระวังสปริงตัวนี้มันเด้งด้วยนะครับ จับถอดนะครับมือค่อยๆยกออกอึ๊บ ออกแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ระวังสปริงมันเด้ง มันจะเป็นสปริงตัวที่เอาไว้กดตัวปลดล็อกไอตัวหลอดแก้วที่มาเสียบตรงนี้ระวังมันหล่น นี่ครับ ปึ๊บ นี่ สปริงแบบนี้ มันจะอยู่ตรงเงี่ยงเล็กๆตัวนี้ ครับเงี่ยงเงี่ยงตัวเนี้ย เล็กเอาสปริงสอดเข้าไปตรงนี้ ก็ดันเข้าไป กึบก็กดลง มันก็จะลงล็อกแล้วก็เอาไปฝาครอบครอบกลับแต่ระวังตอนนี้ระวังกระเด็นครับเราถอดออกก่อน โอเค อ๋อมีน็อตอีก2ตัว ก็ไขน็อตก่อน มีโอลิงด้วยนะครับ ก็ค่อยดูนะครับตัวไหนสึกหรอก็หามาเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าตัวไหนไม่ได้สึกหรอแล้วก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาจจะหลุดหรือมันจะหลวมก็ได้ นะครับก็ ค่อยๆไปดูไปทีละจุดเนาะ ก็จะมี นี่น็อตอีก2ตัวตรงนี้เท่าที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราเอาโอลิงออกก่อนนะ โอเค ตัวนี้เป็น ยางหุ้มครับแงะออกมาได้เพื่อจะได้ไขน็อต แค่นี้ ตัวน็อตก็มี โอลิง เล็กๆสีขาวๆเนี่ยเป็นยางรองข้างในด้วย โอเคเราแกะน็อตมาแล้วมีอะไรอีกไหมเช็คดีๆครับ อ๋อก็ดึงออกเนี่ยขึ้นมารอยต่อตรงนี้ครับ ขยับออกได้เลย อ๋อแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อน มันยังมีน้ำอยู่นะผมแค่เทออกมามันมีน้ำซึมๆ เดี๋ยวลองแกะข้างในดูกันครับ เท่าที่ดูนะครับ เท่าที่ดูแล้วน่าจะแกะตรงนี้แหละรอยต่อเพราะไม่มีน็อต ไม่มีน็อตไม่มีอะไรยึดคงเป็น รอยต่อพลาสติกเดี๋ยว ได้แล้วครับ บิดออกมา นี่ครับ จิ้มไปตามร่องนะครับค่อยบิดบิดบิดมันก็จะออกมาเอง บิดมา มาดูกันข้างในเป็นไง โอ้ เต็มไปด้วยยาง โอ้ อันนี้ถ่านแบตถ่านชาร์จ <laughs> งัดจิ้วหนึ่ง ครับ โอ้ออกมาแล้ว นี่ก็เป็นแค่ body ไม่มีอะไรละ หลักๆอยู่ที่ตรงนี้ละ อ่ะ อีกฝั่งโอ้ก็แค่เป็นแผงวงจรนะฮะ LED แล้วก็สายยางนี้สายยาง แล้วก็ต้องมีมอเตอร์อยู่แล้วมีในมอเตอร์ นี่เฟืองในการมีใบพัดในการ ดูดนะ แบตยาวงี้เลยเพิ่งเคยเห็นแบตยาวขนาดนี้ปกติเห็นอันแค่นี้ โอ้โห หน้าตาเจ๋งดี เดี๋ยวดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ผมสันนิษฐานว่า ในระหว่างทางเนี่ย มันน่าจะมีอะไรตันอยู่ นะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะสายมาดู เนาะ เอากันล่างก่อนแล้วกันดูแกะง่ายกว่า เช็คท่อนี้กันนะครับ ท่อตันไหม มีอะไรใหญ่ เดี๋ยวรอเล็กๆมาลอง โอเค ได้หลอดมาละ นี่ นี่ครับลองเป่ากัน โอ้ยสบาย สบายมาก จากนี่เข้านี่นะครับ ดูซิมันไปออกนี่ได้ไหม มันเป่าได้ไหมนี่ เป่าไม่ได้ <laughs> เป่าไม่ออก เป่าไม่ออกแสดงว่ามันอาจจะตันหรือว่ามันต้องเปิดมอเตอร์มั้งเดี๋ยวลองกันนะ ผมเป่าไม่ออกเลย เดี๋ยวผมลองเปิดมอเตอร์ก่อน เฮ้ย อ๋อได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้มันมีน้ำพุ่งมาด้วย มันน่าจะมีอะไรไปตัน เนี่ยได้ละ เป่าได้แต่โคตรเหนื่อยเลย โอ้ย ทีนี้ถ้าเราจุ่มน้ำ อันนี้มันก็ต้องพ่นออกมาได้เนาะเดี๋ยวเราลองจุ่มน้ำเดี๋ยว นี่ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ได้ละแสดงเมื่อกี้มันตันผม แกะแล้วเป่า เรียบร้อยอย่างนี้ก็น่าจะหายละ โชคดีครับนี่ไม่มีอะไรมาก ก็ถ้า ชาร์จไฟไม่ติดไม่เข้าก็แกะเงี้ยแล้วก็มาเปลี่ยนแบตข้างในเอาไปหาสเปคมา ไม่ยากครับแบตก็มีขั้วบวกสีแดงขั้วลบแกะออกมาแล้วก็ แต่ต้องถอดตรงนี้เยอะหน่อยแล้วก็บัดกรีสายใหม่ ไม่มีอะไรยากพวกวงจรเนาะคราวนี้ก็เดี๋ยวใส่อันนี้กลับเข้าไป จะเทสอีกทีก็ได้นะครับคราวนี้จุ่มลงไปในน้ำ แล้วก็กดมาให้มันออกมาข้างบน นี่เราใช้ อย่างนี้เลยแล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน อะไรนะ ตับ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 ขึ้นมาละ มีแค่1ขีดนะ โอ้ยโอเคใช้ได้ละ ก็ประกอบ ไม่มีอะไรแล้ว ตอนใส่นะครับ นี่มันมีง่างสองง่ามอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีร่องข้างใน เห็นไหมครับ ต้องให้มันอยู่ในร่องนะ เมื่อกี้มันตกร่อง น่าจะเข้าแล้วนะเดี๋ยวลองดันดูก่อน เข้าแล้วครับ ต้องกดมุมเฉียงเข้าไปกระดานให้สุดเลย โอเค ไม่เป็นไรละก็ ประกอบกลับนะเดี๋ยว คราวนี้เราก็จะมาประกอบ ตัวอุปกรณ์เรากลับจริงๆละ ก็ ตัวนี้นะตัวแท้ง น้ำ ใส่แบบนี้ ก็ดันเข้าไป อย่างนี้นะครับ ก็น็อต2ตัว แบบนี้นะครับตัวที่หัวมันแบนๆ โอเคใส่ไป พอใส่น็อต2ตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดตัวซิลิโคนอุดมันกลับเข้าไปนะครับแล้วคราวนี้เราจะมาใส่ตัวฝาสีดำตัวเนี้ย แต่ก่อนใส่เนี่ยมันจะมีแหวนโอริงสีดำ ให้วางใส่ตรงนี้ก่อนนะนี้ก่อน โอเคคราวนี้ก็ใส่นี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาฝาสีดำตัวเนี้ย ครอบลงไปครอบฝั่งไหน ให้สังเกตฝั่งที่มีเงี้ยงตัวนี้นะครับ เงี้ยงดำๆเล็กๆเนี่ยยื่นออกมาเนี่ยฝั่งนี้มันไม่มีไอ้เงี้ยงๆตรงเนี้ยให้เอา เข้าไปข้างในตรงนี้ นะครับ อย่างนี้เลย โอเคแล้วก็ปิดไขน็อตลงไป นี้เลย แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นสปริงแบบนี้ ถ้าเราพลิกด้านนี้ นะครับมันจะมีด้านที่ตรงนี้แทบจะเสมอ กับตรงนี้เลยแทบจะเรียบชนกันแต่ถ้าพลิกมาอีกด้านหนึ่งด้านเนี้ยมันจะเหมือนเป็นเว้าลงไป แล้วก็เหมือนมีตรงนี้เหมือนจะเป็นรู นะครับให้เอาด้านที่เว้าเนี่ยหงายขึ้นนะครับเอาด้านที่มันแทบจะเสมอชนกันเนี่ย ลงข้างล่าง ตอนใส่พอเข้าเสร็จปุ๊บเราก็ดันมันเข้าไปแล้ว ดันเข้าไปอย่างนี้ครับกดลงแล้วก็เอานิ้วประคองไว้อย่างนี้งั้นเดี๋ยวมันก็เด้งออกมา ตรงนี้มันจะกดได้อย่างเงี้ยครับกดกดกด ลงแล้ว นะครับลงแล้วตัวนี้ก็จะกดเข้าไปได้ ดึงเนี้ยดึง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 โอเคนะ อันนี้ แล้วก็ไขน็อตกับ5ตัว ครับก็ไขกลับแข็งแรงเงี้ยปกติ ตอนนี้ก็เหลือแค่ปิดฝาตัวนี้ ก็ระวังครับเผื่อใครทำหลุดออกมาเนาะเดี๋ยวก็ จะได้ บอกวิธีใส่ให้ถูกต้องเลย นี่ ฝามันจะมีห่วงๆอย่างเงี้ย แล้วก็แย่เข้าไปอย่างนี้ก่อน ก็เหมือนปิดให้ห่วงมันโผล่มาตรงนี้ นะครับให้ห่วงตัวเนี้ย ให้มันตรงกับร่องนี้นะ เนี่ยร่องมันเนี่ย พอตรงร่องปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาครอบไปตัวเล็กๆเนี่ย นี่นะครับยิงตัวนี้ โอเคก็ พอเล็งให้ตรงก็กดเข้าไป สนิทก็จบ นี่ตัวนี้เปิดมันก็จะโดนในร่องเมื่อกี้เกี่ยวไว้มันก็จะไม่หลุดออกมา ร้อยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยว ไปเทสดูว่าใช้ได้ไหม ลองเทสกันครับ ใส่น้ำเลยใส่ให้เต็มไปเลย เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแม็กแล้วเนี่ย เอาแค่นี้แล้วกันจะเต็มแล้ว นะครับ1ขีด เห็นครับ เจ๊ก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  2ขีดนะ เห็นไหมครับ3ขีด บุ้ย โอเคได้แล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการซ่อมแซมอุปกรณ์ตัวอื่นๆได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ